จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมต้องเอาชีวิตรอดบนโลกน้ำแข็ง ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับโอ้โหเราไม่ได้เล่นเกมนี้กันมานานมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกคิดถึงนะก็เลยเอออยากกลับมาเล่นจังเลยเนี่ยเออดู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 นี่ผมเล่นโหมด hardcore นะแล้วคุณผู้ชมดูข้างหลังผมสิโอ้โหวิวดีมากไม่รู้ว่านั่นมันสิ่งก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้งั้นเราเดินไปดูเลยละกันนะ Let's go <laughs> ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในโลกหิมะว้าวเฮ้ยมันต้องเป็นเป็นเมืองเฮ้ยหรือว่ามันหรือว่ามันก่อตัวขึ้นแบบนี้เองเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยหิมะก่อตัวเป็นเอ่อปราสาทเอ๊ะเกินปุยมุ้ยจึ๊บเดี๋ยวขอสำรวจนิดนึงว้าวตรงนี้อ่าถ้างั้นเราก็ต้องสร้างบ้านแถวนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอสำรวจออกสำรวจโอ้ยเจ็บต้องออกสำรวจก่อนว่าเราจะหาอาหารได้ไหมเพราะว่าอ่าตัวเราก็ต้องกินนะและนี่มันคือโหมด hardcore ด้วยอ่าเดี๋ยวผมขอเดินไปหาอาหารก่อนอ้าวฟักทองฟักทองกินกินได้เลยไหมเนี่ยอ่ะนี่นี่นี่ขอขุดไปก่อนอ่าเดี๋ยวเราไปตัดไม้ไปอ่าเราเกิดอาการเจ็บนิดนึงนะเพราะว่ามันก็เลยแบบอืมหลอดอาหารเราก็เลยแบบเด้งขึ้นมานะไม่รู้ว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดในโลกนี้ได้นานหรือเปล่านะก็คือ <laughs> สร้างมาก็แบบนี่เลยเจ็บแล้วเจ็บตัวแล้วไปขอตัดไม้ก่อนอืมเดี๋ยวผมก็ต้องหาแบบเอ่อหาพวกสัตว์ด้วยนะแล้วเราก็จะมาทำอาหารกันไป let's go โอเคเดี๋ยวขอหาน้องสัตว์แถวนี้ก่อนว่าจะมีไหมนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอาหารจำเป็นทันทีเลยเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรกระโดดด้วยเมื่อกี้นะเห็นปะเห็นปะเอาผมขอเดินช้าๆแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าเดินเร็วเดี๋ยวแบบเอ้ยหลอดเราหลอดอาหารเราจะหิวกว่าเดิมเฮ้ยเฮ้ยอืมปลูกไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรนี่ขอเดินไปแถวต้นไม้บริเวณป่าไม้นะโอ้โหหิมะปกคลุมวู้เจอแล้วเจอน้องกระต่ายเอาไม่ใช่น้องกระต่ายนี่เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยแพะเหรออุ้ยเจอแพะอืมโอเคเลยแต่ผมไม่อยากฆ่าน้องแพะอะเพราะผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วเราจะเก็บน้องไว้ก่อนเสร็จเรามาที่ป่าอ่ะมาที่ป่าป่าไม้ก่อนเดี๋ยวผมขอหาพวกสัตว์แถวนี้ก่อนว่าจะพอประทังชีวิตได้หรือเปล่าไหนนะ อืม อุ้ย รู้สึกว่าเพลงเพราะมาก โอ้ นี่เป็นเหมือง โอเค หรือว่าเราจะได้จับแพะกินนะ <chuckles> ขอเดินสำรวจอีกหน่อย อืม ผมว่านี่ต้องไปโซนทางนี้ เอ้ย อ๋อ ดอกไม้นึกว่าหมู โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เดินไป เฮ้ย เฮ้ย อ้อย อ้อย อยู่ดีต้นอ้อยก็หัก ดรอปต่อหน้าเราเลย <chuckles> โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอคราฟ ตัวคราฟหน่อยแล้วกัน ไป ให้คราฟมาให้หมดเลย จึ๊บ จึ๊บ นี่ ดูซิว่าเราจะสามารถชีวิตรอดได้นานแค่ไหน อ่า นี้น้ำตาลไข่ไก่ โอเค เดี๋ยวขอคราฟน้ำตาลก่อน อ่ะ ใส่ไปให้หมดเลย อ่า ต่อไปเราก็ต้องหาไก่นะ นี่นี่นี่ ตัดไม้ไป ไม่ใช่ตัดไม้ ขุดโต๊ะคราฟไปด้วย ไป let's go ตอนนี้เราต้องเดินช้าๆนะ เพราะว่าเราหิวมาก อู้ หมี เราเจอหมีว่ะ หรือว่าเราจะต้องกินเนื้อหมีละ <chuckles> หมีขั้วโลกซะด้วย อ่า ตรงนี้มีถ่าน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอขุดเตาเผาเลยแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ขุดเตาเผา อ่ะ คราฟสติ๊กเพื่อขุดหินมาทำเตาเผา อ่ะ โอเคนะ ต้อง ต้องเข้าใจความหมายใหม่ <chuckles> เข้าใจผิด เอ้ย หรือว่าเราจะกินเนื้อหมี อ่ะ ผมเห็นหมูละ โอเค พอได้ประทังชีวิต อ่ะ นี่ขุดแร่ถ่านไปก่อน แต่เราจะออกไปล่าหมูนะ ตอนนี้หมีกำลังรอจับปลานะ <chuckles> นี่เป็นวัฒนธรรมชีวิตของน้องหมีนั่นเอง เราจะไม่ทำร้ายน้องหมีนะ นี่ เอ้ย ถ้าเรา ถ้าเราตกปลาได้เราก็อาจจะสามารถเลี้ยงน้องหมีได้ ใช่ปะ อุ้ย ต้องลอง ต้องลอง มา ไป จึ๊บ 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 อย่า อ่ะ เดี๋ยวผมขอ อ่ะ ขุด เฮ้ย ข้างหน้าหมูปะนะ อ่ะ เหมือนจะเป็นหมูนะ โอเค ผมเห็นส้มๆ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นหมูหรือเปล่า จึ๊บ นี่กระโดดเช็คดู อ๋อ ไม่ใช่ เป็น เป็นดินเฉยๆ ไป เราจะข้ามไปฝั่งโน้น Let's go ตอนนี้ผมจะวิ่งแล้ว ด้วยความเร็วสูง เพราะว่าเห็น เห็นน้องหมู เผลอๆอาจจะมีน้องไก่ด้วย ว้าว เจอทอง เอ้ย ไม่ใช่ทอง <chuckles> เจอเหล็ก เออ แม่พูดผิดซะได้ ไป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  เราไปล่าน้องหมูกัน จึ๊บ น้องหมูอยู่ไหนเอ่ยน้องหมู เห็นอยู่แถวนี้ นี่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  อ่านี่นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอน้องหมูแล้ว ขอเนื้อหน่อยนะขอเนื้อหน่อยนะ พอดีเราหิวมาก เราไม่อยากทำร้ายนายหรอก อุ้ย อุ้ย เย้ได้เนื้อหมูมาแล้ว มีอีกปะ มีไหมอ่ะมีหมูอีกแล้วอุ้ย แจ๋ว จัดการ ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อขอเนื้ออุ้ยเมื่อไหร่จะตุย โอ้โห pickaxe พัง อ่าเราได้เนื้อหมูมาสี่สี่ชิ้น อุ้ยหมาน้องหมา เราจะไม่ยุ่งกับน้องหมานะ <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่าเกมแหลกๆว่ะ นี่ นี่นี่ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับไปตรง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจัดการน้องหมูตัวนี้ก่อน นี่นี่ เดินไปไหนละ เดินมานี่ มา จุ๊บ เอ้ย จัดการ ย่อ โอเคไปเดี๋ยวเราจะ กลับไปที่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจะไปอ่าขุดแร่เหล็ก ไป let's go ตอนนี้ผมก็วิ่งด้วยความเร็วแสง <laughs> เราไปอยู่ใกล้ๆน้องหมีแล้วกัน อ้าวตอนนี้เริ่มหิวมากแล้ว ถ้างั้นเราก็ครับ เอา โต๊ะครับแล้วก็ นี่มา จื๊บแล้วก็ วางเลยจากนั้นก็ใส่เนื้อ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะเดี๋ยวผมขอทำ pickaxe แล้วกัน pickaxe pickaxe อ่ะ เอา pickaxe ไม้มาก่อนจากนั้นก็ขุดหิน นี่ แต่เราก็จะขุดเหล็กต่อนะ นี่ ผมอยากผมอยากไปอาศัยอยู่ที่สูงๆอะ ที่มันเป็นหิมะ ทั้งหมดเลย อ่ะเอาเนื้อมา ขอกินก่อนหิว <laughs> จะตุยแล้ว งำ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  แล้วก็ อ๋อ ครับ pickaxe จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อ่า มาแร่เหล็กของเรา นี่เลย ผมขอขุด ขุดไปให้หมด จึ๊บจึ๊บ อ่า ตรงนั้นมีทองแดงนะ อ่า เดี๋ยวเราค่อย ค่อยไปขุดทองแดง อืม โอเค ได้มาเยอะเลย โอ้ เดี๋ยวขอปลูกต้นไม้หน่อยละกัน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาไก่นะ แล้วก็มาทำเป็น เอ่อ เป็นเค้กนะ โอ้ ทองแดงเยอะเลย มา นี่ขุดให้หมด yeah อ่า ประโยชน์ของทองแดงที่ผมพอรู้ก็คือ มันจะเอาไว้ทำเป็น อ่า ที่ห้อยโคมไฟนะ <laughs> อุ้ย น้องหมี น้องหมีจับปลาขึ้นมาเหรอ ว้าว อ่า ผมว่าเดี๋ยวเราต้องอาศัยอยู่นี่แล้วแหละ อือฮึ เอาเนื้อมา อ่า ถ่านมา แล้วก็ ครับ ทอช นี่ขุดมาเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาบ้านอยู่ <laughs> ต้องไปหาบ้านอยู่ก่อน เราก็จะอยู่ในถ้ำไปเลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี้เราจะอยู่ในถ้ำหิมะ เดี๋ยวขอหาที่ดีๆก่อน อ่า เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอยู่บ้าน บ้านดินไปก่อนละกัน อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ขุดเข้าไป จึ๊บจึ๊บ โอ้ โอ้ เดี๋ยว ถือทอร์ช ฮ่าฮ่า ใช้ทอร์ชให้เป็นประโยชน์นะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อู้ เจอทองแดง นี่ ขุดไป จากนั้นเดี๋ยวผมขอปิดไว้เลยแล้วกัน อ่า อยู่ในนี้เดี๋ยวเราก็ขุดรอนะ ขุดหินรอนะ อู้ ในที่สุดก็เช้าแล้วนะ ตรงนี้ผมก็ขุดลงมาซะลึกเลยนะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะฮะ ไปแล้วก็ let's go เดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวทุบโต๊ะคราฟไปก่อน <laughs> ดูดูดูผมขุดตอนที่แบบ เอ่อ อยู่ในถ้ำนะ ไม่มีอะไรทำก็ขุดไปนะ เพราะเราไม่มีเตียงนอนไง ไป let's go อุ้ย ผมเห็นเนื้อซอมบี้ด้วย มันดรอปอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องออกมา อืม เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านบน อ่า ทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันกระโดดสูงจังอะ เฮ้ย เกินปุยมุ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปตัดต้นไม้ทางนี้แล้วเราจะไปสร้างบ้านฝั่งนี้แล้วกัน ไป นี่ นี่ก็ อ่ะ หาทางขึ้น นี่ เป็นไงอะ เจอทางขึ้น โอ้ ได้ยินเสียง น้องหมากำลังเห่าเลย อ่า เดี๋ยวผมจะขอคราฟ อ่า ขวานก่อนนะ นี่ แล้วก็ อ่ะ ขวานมาเรา เราจะตัดไม้เราไปสร้าง ไปสร้างบ้านอยู่ที่ อ่า ฝั่งที่แบบหิมะ โล่งๆเลยนะ อืม บ้านเราผมจะ อ่า ผมจะทำแบบ เอ่อ เล็กๆนะฮะ มินิมอล น่ารักน่ารัก นี่ มันจะเป็นยังไงก็รอดูแล้วกันนะ เออ ตอนนี้ก็ตัดไม้ก่อน ผมจะไม่ทำหลังใหญ่มากนะ เพราะว่าแบบ เอ้ย มัน บางทีผม อ่า สร้างมันใหญ่เกินไป มันเกินความจำเป็นนะ เหมือนแบบ เอ่อ อ่า คลิปที่ผ่านๆมานะ ก็คือแบบสร้างหลังใหญ่มากเลย แต่แบบ อืม <chuckles> อยู่ได้แป๊บเดียวเอง ตุย ได้เริ่มซีรีส์ใหม่เลย <chuckles> ไป ตอนนี้เราก็ตัดไม้ ตัดไม้วนปุยนะฮะ นี่ จึดึบ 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 อย่า นี่ ตัดไม้ ตัดไม้ ช่วงน่าเบื่อก็ช่วงตัดไม้นี่แหละ <chuckles> อ่ะ ได้มาเท่าไหร่ ได้มาแค่ สามสองเองเหรอ เอ้ย มาน้อยจังอะ ให้มันได้สักหกสิบสี่อะ ไป ลุยต่อ ลุยต่อ จึดึบ จึดึบ โอเค ก็ตรงนี้ ไป ต้นต่อไป อืม ตอนนี้อาหารของเรามีแค่เนื้อหมูหกชิ้นนะ ต้องประหยัดประหยัดหน่อยนะ <chuckles> หรือว่าเราจะไปกินเนื้อแกะ โอ้ นี่ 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 ใบไม้ดรอป กิ่งไม้ดรอป อ่ะ ปลูกสักหน่อยละกัน เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลากมา เออ ไป ปลูก อ่ะ ปลูกทดแทน นี่ ไป ปลูกไป อ่า อืม ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอละ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันต่อ ไป เราไปสร้างฝั่งนู้น อุ้ย อุ้ย เราค่อยๆลง เดี๋ยวเราจะเจ็บ ไอ้จะเจ็บตัวฟรีนะ อ่า เรียบร้อย ตามนั้นแหละ <chuckles> หาทางขึ้นก่อน ตรงนี้ก็น่าจะขึ้นได้ จึ๊บ จึ๊บ ขุดแล้วก็หาทางขึ้น จึ๊บ นี่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลอง โอ้ย ตีไม่โดน <chuckles> อ่ะ ขอกินเนื้อแกะ เอ้ย ไม่ใช่ ขอกินเนื้อหมูก่อน มันไม่ใช่แกะ มันคือแพะนี่หว่า มีแพะ แม่มันร้องไปแบ้ละ เราสร้างแบบบ้านเอสกิโมปะ <chuckles> ถ้าเราจะสร้างบ้านเอสกิโม เราก็ต้องใช้ เอ่อ ไอ้ อันนี้ปะ โชเวลปะ เอามาขุด ไหน อ่า โชเวล มา อ๋อใช่ เราจะทำบ้านเอสกิโมกันอ๋อถ้างั้นเราจะตัดไม้มาเพื่อ <laughs> อารมณ์ไหนเนี่ย นี่ นี่ เรามี snowball เพียบเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะทำบ้านเอสกิโมนะ อืม รอดูแล้วกัน รอดู บ้านเอสกิโม นี่ก็ อ่ะ ขุดไป จึบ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  โอ้ ตรงนี้เป็นถ้ำ โอ้โห กระเป๋าเต็ม อ่า เดี๋ยว นี่อ่ะ สโนว์ เอามาให้หมดเลย จึบจึบจึบ อันนี้ก็กดไป จึบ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  อ่ะครับ มาให้หมดครับ มาให้หมด <laughs> เหลือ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  นี่ก็จึบจึบ ได้มาสี่สิบแปดบล็อก โอเค ก็ได้อยู่ อ่ะ เรา อ่ะ เดี๋ยวเดินเก็บหน่อย <laughs> โอ้โห หล่นเกลื่อนเลย เอาสักเกลื่อน เอาเต็มแล้วเหรอ อืม มา จึบ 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 อ่า หมดแล้ว นี่ก็เก็บไปที่มันดรอปอยู่ก็เก็บ อ่ะ เก็บไปให้หมด นี่ก็ทุบ อ่ะ รอให้หิมะมันตก แล้วเราไปหาทำเลดีๆนะ อือหือ อือหือ เราไปสร้างใกล้ๆ อ่า ไอ้ตรงนั้นปะ ไอ้ตรงปราสาท เฮ้ย ไม่เอา แต่ผมชอบบรรยากาศตรงนี้อะ อ่า ถ้างั้นเอา เราเอาตรง สร้างตรงนี้เลยแล้วกัน อุ้ย กระต่าย ว้าว มาเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเอสกิโมตรงนี้นะ อ่า ตรงโล่งๆนี่ อ่า เดี๋ยวผมก็ขอ นี่ ถูพื้นหน่อย บ้านเอสกิโมนี่ เราจะออกแบบบ้านในหัวเลยนะ <laughs> เราจะไม่มีแบบ เอ้ย โครงสร้างอะไรทั้งนั้นแหละ นี่ อ่า ทางเข้าจะเป็นทางเดียว แล้วมันก็จะยาวๆไปใช่ป่ะ อ่า นี่นี่ ทำให้มันนูนๆขึ้นมาหน่อย อืม มันจะเปลืองไปหรือเปล่า เอ่อ อ่า มานี่ จึ๊บ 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 แบบนี้ป่ะ สาม แล้วก็ อ่า ตรงนี้ จึ๊บ อ่า ผมจะขึ้นมาข้างบน แล้วก็ จึ๊บ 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 อุ้ย จึ๊บ จึ๊บ นี่บ้านเอสกิโมของเรา ส่วนตัวนี้ก็ต้องสูงขึ้น อ่า ผมจะสูงขึ้นสัก ประมาณให้มันเป็นสี่บล็อก นี่ แบบนี้ แบบนี้ จึ๊บ โอเค เราค่อยตบตกแต่งหน่อย อ่า ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะ นี่แบบนี้ให้มันให้มันโค้งๆหน่อย อ่ะ แบบนี้ป่ะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้กำลังดี จากนั้นเราก็ทำให้มันยาวๆมาเลย ส่วนข้างบนตรงนี้ก็ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เข้ามาปั๊บแล้วก็ จึ๊บ จึ๊บ นี่ โอ้ อุ้ย ข้างบนตรงนั้นเรา เราทุบทิ้งก็ได้นี่หว่า อ่า ทุบ ทุบหน่อยแล้วกัน อืม <chuckles> snowball drop อยู่ข้างบนนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ส่วนตรงนี้เราก็ทำเป็นมุมให้มันแบบ อ่า เป็นมุมโค้งหน่อย นี่ โอเค แล้วก็ จึ๊บ จึ๊บ ยาวไป ยาวไป ไม่พอ อ่ะ ขุดต่อแล้วกัน จึ๊บ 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 บ้านเอกิโมก็ไม่ได้ทำยากนะ แต่เสียเวลาตรงมาขุด snowball นี่แหละ อื้อหือ จะเยอะไปไหน โอ้ shovel พังแล้ว แล้วโต๊ะ craft เราอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยังไม่ได้วาด ยังไม่ได้วางโต๊ะ craft เหรอ ใช่เหรอ โอ้ มันจะแคบไปไหม รู้สึกว่ามันแคบไปอ่ะ อืม เออ มันก็ต้องอยู่แคบๆนี่แหละ มันค่อยอบอุ่นนะ เดี๋ยววางไว้นี่ จากนั้นก็ ครับ จึ๊บ จึ๊บ โอเค จึ๊บ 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 อุ้ย จะค่ำแล้ว เราต้องรีบทำ นี่ เดินเข้ามาปุ๊บ ฟืบ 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 อ่า อ่ะ เพิ่มมาอีกสักหน่อย จึ๊บ จึ๊บ โอเค อย่างนั้นก็ ก็จะปิดแบบนี้ไป ให้มันปิดแบบ ปิดแบบโค้งๆ โค้งๆ จึ๊บ อ่า แบบนี้ จึ๊บ อ่า นี่แหละบ้านเอสกิโมเรา แต่ตรงนี้เดี๋ยวขอทำเป็นหน้าต่าง โอ้ นี่ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไว้ก่อน หน้าต่างเอาไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวขอคราฟประตูบ้าน <chuckles> เอ่อ ตรงนี้เหมือนมันจะยาวไปนะ ขยายตรงนี้แล้วกัน อ๋อ เรายังไม่ craft shovel เลยนี่หว่า ขอ craft shovel ก่อน จึ๊บ ตรงนี้มันแคบไป จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ นี่ จึ๊บ อ่า เยี่ยม อุ้ย และแล้วเราก็ได้บ้านเอสกิโม <laughs> เดี๋ยวผมขอคราฟประตูหน่อย ไป แล้วก็ปิดประตู จึ๊บ ย่า เดี๋ยวนะ จึ๊บ นี่ แล้วก็ให้ความสบาย เอ้ย สว่างหน่อย อ่า มา เรามาตกแต่งบ้าน <laughs> โอเค จึ๊บ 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 ตรงนี้เราก็เดินมาปุ๊บปั๊บ จะเป็น อ่า ทางนี้ให้เป็นโซนคราฟของแล้วกัน จึ๊บ นี่วางโต๊ะคราฟไป โต๊ะคราฟ จากนั้นผมก็จะวางเตาเผา อี เดี๋ยวขอเผาสัก อืม ขอคำ บล็อก ชาโค จึ๊บ แล้วก็ ทองแดง เผาทองแดงไปซะ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะว่า อ่ะ ที่ผมลงเหมืองไปก็จะมีลาพิษแล้วก็ มันไม่ใช่เหมืองหรอก มันก็คือแบบ อืม ผม <laughs> ผมขุดเล่นๆไปนะ ช่วงที่ไม่มีอะไรทำนะ <laughs> อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ถือว่าผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะ ไป โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไปละบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์หน้าบ้านน้อยนึง นี่ตรงนี้ อ่า ปรับหน้าบ้านหน่อย ปุ๊บ จึ๊บ นี่ปรับพื้นที่หน้าบ้าน ให้มันดูโล่งๆ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ไปละบ๊ายบาย เข้านอนละ <laughs> เจอกันใหม่ อี พี หน้า
But that's alright. Hush.